ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่างเจมส์เก่าเนาะครับเนาะวันนี้พามาเบิ่งปืนเนาะครับแนวเฮียตะปืนนี่นะครับ ครับปืนก็สิเป็นปืนส่งกำข้อไม้ประดูนะครับส่งไม้ครับ ครับผมตัวงานก็สิประมาณนี้แหละครับ ล่างก็สิเป็นล่างอลูมิเนียมเนาะครับเนาะ พวกกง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 ไก่ไก่ก็สิเป็นสแตนเลสเนาะครับเนาะสแตนเลสไก่ก็สิเป็นไก่ซีล็อกเนาะครับ เสียบง่ายๆเสียบนิ่มๆนะครับ ครับตัวงานอีกครั้งหนึงนะครับ พวกคันท้ายต่อท้ายก็สิเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ ของงานเนียนๆนะครับบ่สะดุดมือนะครับ สีก็สิเป็นสีเคลือบเงาทู่ขี้ของรถใหญ่เนาะครับเนาะ ล่างตัวนี้ก็สิเป็นล่างเควันนะครับล่างอ่า มีความปลอดภัยสูงนะครับล่างตัวนี้สิมีร่องเสือกแล่นไต่ร่องดอกนะครับ สิบ่ อ่าสิลดการที่เสือกสิมาขึ้นมาพันกับยางเนาะครับเนาะ ก็สิปลอดภัยต่อคนใช้งานเนาะครับเนาะ ครับผมก็สิพามาลองเบิ่งน้ำมื้อนี้ ลองมือความมันย่ำปืนนะครับ ขึ้นเสียบก่อนนะครับก่อนขึ้นยาง เป่าก็จะเป็นเป่าขวดโคกเนาะครับ ระยะยิงกับระยะใส่งานจริงกันนี่นะครับสิบห้ายี่สิบเมตร ครับผมกับพ่พลาดนะครับ ระยะนี้ สิบห้าถึงยี่สิบเมตรนะครับ เดี๋ยวจะเอาเป่าให้เบิ่งเนาะ วิ่งขากับเรือแล้วครับ โอ้แห้งด้วยครับ เอาเลยเลย ครับ ออกกลางขวดพอดี มันปลากับเรือแล้วครับ ครับผมกับข้าวมาเบิ่งตัวงานอีกทีนึงนะครับเนาะ ตัวงานใหม่ประดูนะครับ ไก่สแตนลงสแตนเลสอย่างดีนะครับราคานี่สองพันสามหาใช้บ่ได้เนาะครับเนาะ อุปกรณ์ของแถมกับยางหนึ่งชุดนะครับปีก ข้างข้าสแตนเลสขาจับท่อสแตนเลสเนาะ ราคาสองพันสามรวมส่งนะครับสองทางการติดต่อกับศูนย์เก้าหกนะครับหนึ่งสี่สองครับสี่เก้าสองหนึ่งนะครับหรือเพจ ปืนยิงปลาราคาถูกนะครับบีวายช่างเจมส์นะครับเนาะ ก็ฝากติดตามไว้น้ำนั้นนะครับขั้นนั้น มีคนติดตาม YouTube อัน หนึ่งพันคนก็สิมาแจกล่างนะครับแจกล่างเควันตัวนี้นะครับ แจกฟรีๆนะครับบ่ให้เสียค่าเสียจ่ายอย่างเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดถึกใจไว้น้ำเลยนะครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับ